อ๋อไปดู
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ อันนี้อ่ะให้ดูกล่องก่อนแล้วกัน ตัวนี้ใช่ไหมเพราะน้องมันทำมาแล้วมันสวยดี ตัวนี้น่าจะมี200กว่าตัวมั้งตัวเนี้ย200กว่าตัวเห็นมันสวยดีอะก็เลยทำมาเลย200ตัวประมาณ200ตัว
หวัดดีครับ
หมอกินรอเลยก็ได้ครับเดี๋ยวมีมา
โอเคครับ
มาเรื่อยๆครับหมอ
สวัสดีลุงสวัสดีครับ
หมอ
สวัสดีครับหมอสุดหล่อ
มันต้องฟรีเซ็ตสองอะ ขอ แต่ว่าขอ
พี่เปาเดี๋ยวส่งที่อยู่มาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะส่งเสื้อไปให้พี่
เดี๋ยวผมไม่ค่อยไปเอาก็ได้พร้อมพวงมาลัยอ่ะ
อ๋อโอเคได้พี่ชายไม่ผมจะเดี๋ยวผมไปหาก็ได้แต่ว่าเอาไอ้พวกนี้มาก่อนนะเดี๋ยวผมเสื้อผมเอาไปให้พี่เองเพราะเดี๋ยวผมจะเอาของขวัญไปให้ลูกพี่ด้วยครับ
ได้ครับ อ๋อจะมาหาพี่เหรอ
ใช่ครับจะเอาของไปให้ลูกพี่ด้วยครับ
ได้ครับขอบคุณครับเฮ้ยอาตีขับ R33 ไปแล้วผมไม่มีรถใช้แล้ว
รถเหรอแป๊บนึงนะ
อดขับเลย
ผมดูให้แป๊บหนึ่งพี่
อย่าสัก
มีคันเดียวอะ มีคันเดียวอะพี่
ฮะ
มีคันเดียวอ่ะอันนี้ของเบอร์เกอร์นะฝากไว้ก่อนละกันอย่าให้ใครขึ้นนะผู้หญิงก็ห้ามขึ้นนะคันเนี้ย
ให้เจ๊มายังให้เจ๊เบิก500 โลมาอีกคัน
แล้วมันจะขับเล่นได้เหรอลุง
พี่ลองไปขับดูก่อนแรง
มันจะแรงไหมอะลุง
แรงสิพี่
ได้ลุงผม127ครับ
แรงถ้าจูนได้อ่ะพี่เอาเงิน2 ล้านอ่ะไป remap ดิจูนได้โคตรแรงเลยคันเนี้ย
ผมลองก่อนก็ได้ลุง มันได้ใช่ไหมได้มันแรงอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ ผมให้พี่เบาไป3-4 คันแล้วเนี่ย ลองขับดูก่อน
ผมให้น้องยืมหมดเลย
ลองขับดูก่อน
ผมให้พวกไอ้บงไอ้เบพวกไอ้เนี่ยอย่างไอ้น้าแป๊ะผมให้ C8 ไปไอ้เบผมให้ GTO ไปไอ้จุงจิให้ออดี้ไปผมไม่มีแล้ว
รูปภาษาญี่ปุ่นเหรอ นี่หาภาษาญี่ปุ่นข้างกล่องเนี่ยดูดิ เนี่ยภาษาญี่ปุ่น JK เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะมันเหมือนภาษาญี่ปุ่นแต่มันก็ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ ของพี่หน่วยเหรอของพี่หน่วยเดือนหน้าของพี่หน่วยเดือนหน้าไงครับของพี่หน่วยเดือนหน้า สั่งทำไปเรียบร้อยแล้วของพี่หน่วยอ่ะ ฮูดดำเหรอผมว่าจะทำฮูดดำอยู่ฮะแล้วเป็นหนังเลยเป็นแบบไอ้เนี้ยไอ้ไทยเนี่ยแต่ไอ้เนี่ยเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นครับไอ้เจนนี้ไม่ขายแล้ว
โคตรกึ่มว่ะ ถ้าคนได้
ข้างๆเนี่ยเป็นหนัง
ชี้เลยอ่ะ
ข้างๆเนี่ย สี
ครับลุง
ชี้เสื้อ
อ๋อ
แต่ตรงนี้จะเป็นหนังข้างๆเนี่ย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 ตรงเนี้ย
5 เดือนแล้วครับ
เฮียเจสหน้ามึงหวานเนาะมึงอ่ะเจส หน้ามึงโคตรอ่อนเลยว่ะ
เบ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 
ที่พี่ย้อนผ้าเช็ดหน้าให้น้องรับนะน้อง
อันเนี้ยเผ็ดนะเว้ย
อะไรนะ
อันเนี้ยเผ็ด
ทำไม
เฮียขอนอนก่อนแล้วกัน5 นาทีเดี๋ยวมา
เอ้ย
มา กัปปี้
เปิดร้านขายเสื้อไม่เอาเนี่ยขาย100-200ตัวนี่แหละขาย100-200ตัวนี่แหละให้คนเ
ได้เลยน้อง
8 เดือนแล้วครับลูก้า
อาไปใส่แล้วก็ไปขึ้นราคากันเอง <laughs> ไอ้เหี้ยเสื้อตัวละ4,000สัตว์จากตัวละ1,600ไอ้เหี้ยขายกัน4,000อ่ะ กะเอารวยเลยอะไอ้เหี้ย กะเอารวยเลยอะ คุณรู้ไหมมันมีคนหนึ่งเว้ย มันมีคนหนึ่งใช่ไหม มันมีคนหนึ่งอ่ะ เขาอ่ะซื้อเสื้อของลุงแม็กอ่ะเสื้อที่คนใส่ที่ไอ้แจ็คใส่อ่ะไอ้ลุงแม็กอ่ะ ก็คือทีเนี้ยมันไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในระบบใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมถามน้องเขาว่าตอนเนี้ยเสื้อมันหมดแล้วเหลือแต่ XXL เดี๋ยวพี่โอนเงินคืนให้ กะจะเอาเสื้อเราจะเอาไหนมันน้องมันบอกว่า พี่จะให้ผมเอาเงิน1,600หรือพี่จะให้ผมเอา4,000 <laughs> มันบอกผมอย่างเงี้ย <laughs> มันบอกผมอย่างเงี้ย แล้วผมบอกเอาน้องจะเอาเสื้อใช่ไหมใช่สิพี่ ต่อให้ผมไม่ใส่ไม่ได้อะแต่มันก็ได้4,000อะแม่งโคตรกวนตีนเลยไอ้เหี้ยมันบอกพี่เดี๋ยวผมไปหาแลกเอาอะไรประมาณเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งตรงจัดเลยไอ้สัตว์พี่จะให้ผม1,600เหรอผมรอมา2-3 เดือนแล้วนะพี่ เลยประมาณนี้ผมขอค่าเวลารอหน่อย เสื้อหน่วยเหรอ มีแวว5,000ผมว่าอาจจะถึง เสื้อหน่วย แต่ของไอ้แจ็คอะน่าจะเกินอะไอ้เหี้ยแม่งมี99ตัว ผมว่าดาบไอ้แจ็คเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบ อะไรนะเจ๊อะ
ลุงสวัสดีค่ะ
เจ๊ซอปะซอว่า น่าจะเหมาไปหมดเลยอะ อืม พิงกำแพงได้กว่า
ครับลุง
พิงกำแพงดิ
ไม่ได้ครับ
เนี่ยพิงได้นะ
ได้แล้วครับ
Yeah.
เจ๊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 เจอสุลต่านเจ๊สุลต่านเจ๊หมอสุลต่านเจ๊ แต่งบีม600,000แต่งบีม600,000คันนี้คนนี้คนนี้ เจ๊
เฮ้ยรถติดที่อะไรอ่ะรถมันติดอะไรอ่ะ
สามปะ ติดรั้วค่ะคุณลุงอย่าชิดรั้วมากค่ะรั้วมันดูดค่ะคุณลุง
ไม่เวลาตำรวจมาทำไมมึงไม่ดูดรั้วแบบนี้อ่ะ
ก็จะยากค่ะคุณลุง
เฮ้ยมึงชนได้บ๊อบ
ไม่อ่ะ
โอ้ยเฮีย มัน400 โลนะมึง โอ้โห อะไรวะหมอสุลต่านวะหมอวันนี้สุลต่านเหรอ
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่
แต่งบีม600,000ครับลุงเขาบอก
โหใช่เหรอบิน
ลุงลุง
ขับ
600,000 เลยเห
ลุงอย่าพูด
M3 ครับ
รอ
ดังเดี๋ยว OC นอกบ้านผมหัวแตก
ขับ M3 ครับเขาบอก
<laughs>
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยว OC นอกบ้านผมหัวแตก
ตะกี้มึงว่าอะไรนะตะกี้น่ะ
เขาบอกว่าแต่ง
อะไรนะ
BM ไป600,000ครับ
อุ้ยแต่ง
ขับ M3
ลุงลุงลุง
เชี่ย
เติม
อย่าพูด
M3 ด้วยเหรอ
กาชาไป 50,000ใช่ครับ
เติมกระชาไป 50,000 ด้วย
ไม่เอาจริงๆมันเป็นไอ้นี่ลุง
ใช่ครับใช่
โอ้โห
สีไม้ไม่ติด
ถ้าผมหายไปไม่ต้องสืบนะครับผม
เอ้ยมึง เอ้ยมึงบอกเมียเขามาดูช่องกูดิ
อย่าลุงอย่า
<laughs>
อุ้ย M3 อยากได้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ M3 ราคาเท่าไหร่อ่ะหมอ
M3 โมเดลไหนอะหมอ E92 เหรอ
ไอ้เชี่ยหมอเงียบไปแล้วว่ะ
อ้าว
เรียบร้อยหมอ
ไอ้สัตว์เรียบร้อย
หายแล้ว
เงียบ
ไอ้เหี้ย
หายแล้ว
ยังอยู่ลุงตอนนี้
หมด
M3 ที่มีเห็นลงขายนะเป็นโมเดลแท้อยู่ประมาณ4.4 ล้าน
โมเดลแล้วของเราแท้หรือเทียมอ่ะ
ทำครับลุงเทียมย้ายของใส่
อ๋อ อ๋อย้ายของใส่อ๋อ
ย้ายหมดเลย
M3 คือย้ายของใส่
ใช่ลุง
E92 ป่ะ
ของผม E90 ย้าย
อ๋อ E90 อ๋อย้ายของ
ใช่
แต่เหี้ยรถแต่รถอะไร
E90 มาสี่ประตูอะ
6-7 แสนวะฮะแต่เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มันวางเครื่องใหม่หมดเลย
เครื่องวาง
อ๋
ลุง
เครื่องวางโช้ควางช่วงล่างใหม่ทำภายนอกใหม่
อ เชี่ยอยากเห็นว่าโชว์รูปหน่อยได้ปะโชว์อยากเห็นรถอ่ะโชว์เดี๋ยวโพสต์ล
E90 เหรอ
กดทวิตอะรอดูเลย
งทวิตหน่อยดิ
ได้ไหม
แป๊บนึงลุงต้องหาก่อน
เดี๋ยวอยากเห็นว่ามันสวยขนาดไหน
เขา
กระเป๋า13
บอกว่าถ้าเมียเขาไม่ห้ามนะเขาจะเติมเพิ่มด้วย
ไอเอ็กอะอยากได้ไอ
ลุงเดี๋ยวผมหัวแตกลุง
เอ็กขอซื้อได้ไหมเอ็กบอกเอ็กอยากได้
<laughs>
ลุง
M3 400 ม้า
อย่าเลยลุง
รถมันทนไหมอ่ะไอ้คันเลโก้อ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่เคยลองเลยอะ
โอเคได้ครับ
แต่คันนั้นโคตรห่วงเลยนะ
ขับ แต่จ่ายตลาดอะพี่ถามเจ๊อะถามเจ๊แฟงอะเป็นของเบอร์เกอร์
ผมไม่เคยได้ขับเลยเบอร์เกอร์ไม่เคยให้แตะห่วงเขาบอกรถลุง
ได้ อาชีพหายละแล้วกู
เคยได้
ลุงหา
โอเค
กิฟกุญแจใส่เลยคันนั้นน่ะ
รูปก่อน
โอเค กูเอง
เอ็กมันจะขายรีโวแล้วเนี่ย
เขาโคตรห่วงอ่ะ
ใส่เบรกแบมโบ้ด้วยนะพี่เปาเอ็กอะ
ใช่เหรอ
เออเพิ่งซื้อเบรกแบมโบ้มา160,000
เบโบจีทีอ่ะนะ
ใช่มันโชว์ใหญ่เลย
ใครใครขับใครใครใครไอเอ็กเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ็กใช่
เชเอ็กนี่มันนะมันใส่รถอะไรวะน่ะ
วีโว กระบะ
วิ เลโวใช่ไหม
วีโวลี
วีโวมาโทรศัพท์
สี่ประตูสี่ประตู
เลโว
อะไรสักอย่างนี่แหละพี่
สี่ประตูยก
โตโยต้าเลโวนะ
เออเออเออได้ใช่
get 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 get
อ๋ออยู่บ้านหมอ
ยังรอแต่เอ็กซ์มันแต่งรถเป็นผู้ดีจัดพี่
โอเคโอเค
ใช่เหรอ
เออเอ็กซ์แต่งรถเป็นผู้ดีจัด
แล้วมันคันหนึ่ง6-7 แสนมันซื้อเบรกต้อง160,000ผมไม่เข้าใจในความคิดของมัน
รักษาไง
มันเห็น
จริงๆแล้วมันซื้อแบบพวกแบบเบรก R32 อะไรมา2-3 หมื่นก็ได้มันทำไมมันเอาต้อง160,000เลยอะเบโบ GT แพงอะ เออถ้าไม่ใส่พวกแบบเออแบบเบนซ์ BM ก็ว่าไปอย่าง
มันบอกคันละล้านเถอะพี่มันบอกคันละล้านคันละ1 ล้านเถอะ
อันนี้ X ไหนเนี่ย
X เราดิ X Connect X ไงพี่
เอาชิบหายแล้วด้วย X Salvage X พี่ X ผมขอโทษพี่
นี่ Connect X ไง
อ๋อนี่ Connect X เหรอ
ใช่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 
อ๋อคาราลาคาราลาคาราลาโอเคงั้นก็พอได้อยู่
เดี๋ยวเปิดรูปรถมันก่อนดีกว่าได้กันนะ
เฮียใส่เบรก Brembo เลยเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวให้ดูเอ็กซ์กูขอเปิดแล้วกันนะน้อง
ความปลอดภัยไง
รถสตรีนตอนไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผม
ขับเท่าไหร่อะขับ100
ผมที่ผมเคยเปลี่ยนอันนั้นนะผมเปลี่ยนทิ้งผมใส่ของ
สวยอ่ะเอ็กแต่งรถโคตรแบบ
มันเบรกดีเกินไป
หล่อจัด
หน้ามันทิ่ม
เว้ยแต่อันนี้มัน3 ปีที่แล้วนี่มันจะมีคันหนึ่งคันใหม่อ่ะ อันนี้ไง นี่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  นี่นี่รถเอ็กรถเอ็ก
ไม่รถเป็นไงเจ๊มึงเล่นอะไรเนี่ย
นี่เคี้ยแต่งรถโคตรหรูอ่ะดูดีอ่ะแต่งรถหรูจัด เนี่ยผมชอบเนี่ยผมชอบกระบะแบบคนแต่งแบบนี้นะมันดูเท่อะ ดู
ซนให้หน่อย
เรียบๆอ่ะ
ต้องซนจากฝั่งนู้นอ่ะ
ชน
เนาะ
มันจะชนยังไง
ดูแบบหล่อๆแต่ง VIP อ่ะ
ลุงอันนี้คือรูปที่ยังของไม่ครบนะลุง
ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อย
บอยที่เขาปั๊มเจ๊ดูเจ๊บอยที่เขาปั๊ม
ดูเลยเนี่ย
600,000ไหนดูดิ ใช่อีก ของไม่ครบนะเจ๊อันนี้
เออทำอะไรไม่ได้เลย
คือมีช่วงล้อข้าง
อ๋อ BBS ใช่ไหม
ใช่ลุง BBS RS
คันหลังเหรอคันหลังใช่ไหม คันหลังใช่ไหม
คันหน้าดิลุง
อันนั้นจะอีซูซุลุงสี่ประตูจ้ะ
ลุง
อ๋อเป็น E90
ลุงพูดดังนะ
ทำ M3
เอ้ยสวยสวย
ถ้าผมหายไปลุงไม่ต้องสืบนะ
อันนี้มันรถมันเก่าแล้วเนาะใช่ป่ะ M3
เก่าแล้วลุง M3
มันก็เหมือน
เป็นโฉม
มันเหมือน GTR ป่ะ
ไม่เหมือนลุงทรงมันจะเป็น E90 E92 แล้วก็ตามปกติลุง
ไม่ค่อยชำนาญเรื่องรถ
ประมาณอันนี้ประมาณปี 2000นะลุงช่วงยุคเนี้ยโฉม E90 มันจะเป็นถ้าเป็นเครื่องแท้มันจะเป็น
อันนี้กี่บาร์
วินโบ ถ้าเป็นประมาณ 3,000 ครับลุง เอ้ย4,000 4,000
ซีซี
ซีซี
ใช่ใช่
กี่บาร์
กี่ม้า
จำไม่ได้ลุงผมทำ stage 2ไปอะ
400นะ
stage 2
400ไหม
น่าจะเยอะนะพี่ stage 2อ่ะน่าจะ400ป่ะ
400แถว
500อ่ะ
ฮะเปล่า
ตัวครับ
หลายมัดเลยอ่ะ
400ม้า
มาครบยังอาทิตย์สองอ่ะ
เฮ้ย BM อยากได้เบาะ Recaro บอกนะ
ผมรอของมาส่งลุง
ไม่มีเบาะ
อยากได้เบรกเอาคอนบอกนะ
เฮ้ยพี่เปาอยากได้เบาะ Recaro บอกนะ
จะใส่อะไรอะเปลี่ยนอะไรอะลุง
ไม่ก็เอาไปไว้ให้ลูกเล่นก็ได้พี่ผมขายถ้าพี่เปาอะผมให้150,000เลยผมซื้อมา
โอ้โห
200,000
ลูกเล่น
พี่เปาพี่เปาพี่เปา
ครับครับ
150,000ผมซื้อมา220,000พี่ได้กำไรเอาไปนั่ง
คู่หนึ่งเหรอ
ใช่พี่
แล้วลุงไม่เปลี่ยนใส่อ่ะ
ไม่ผมเอาไปใส่ซีวิกแต่ถอดออกให้พี่มันนั่งไม่สบายเลยอ่ะเพราะว่ามันใส่ไว้ใส่35ไง ผมขายไม่ออกไงผมก็เลยมาใส่ซีวิกแทนเลย
อ๋อ
เทคสอง
นั่งไม่สบายใช่ไหมมันแข็งใช่ไหม
ไม่ใช่พี่มันเตี้ยมันแข็งมันไม่ได้แข็งพี่มัน
อาหาร
ผมนั่งแล้วปวดหลัง
เกลี้ยงเลย
โอ้โหไม่เอาหรอกลุง150,000บ้า
ถ้าพี่สนใจพี่ก็บอกนะ
ได้ครับ
ห้อยที่คอห้อยที่คอแม่น้ำซีสายแกบอกเงี้ย
ไปตีไปไล่ตัวหลุดไปไปไล่ตัวหลุดไปไปไล่ตัวหลุดไปตี
ไม่อยู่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 
แกคือเจ้าท่าของ
เต๋หลับปะเนี่ยพี่เต๋
เจ้าท่าเจ้าท่า
เขาบอกว่าเซียนพระให้แกมาเต็มเลยอ่ะ
จะไปดูสุดสมเด็จ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ขับไม่ได้นะ
มันขับไล่เคสขับไล่ขับ
เอ้ยตัวนี้ตัวท็อปเลยนะพี่ดูถูก
พี่รู้ไหมว่าคันเนี้ยเคยแรงที่สุดแต่ก่อนนะพี่ พี่ไม่รู้เหรอ
มันเลี้ยวไม่ได้จริงลุงผมพยายามแล้ว
มันมีสองสีนะเว้ยพี่สีฟ้ากับสีส้มอ่ะมีสองคัน
ไอ้แล้วสีฟ้ากูไปไหนวะ
ไม่รู้อันนั้นอ่ะไม่รู้
ขาย
ไปนานแล้วขายทิ้งคือแอดมินไปแล้ว
ใช่หรอ
แต่นั่งสองอย่างเท่เลยนะนั้นอ่ะ
โอ้แต่ได้
แต่ได้ remap รู้สึกตอนนั้นน่าจะ remap น่าจะเก็บไว้ remap แล้วนะ
ไม่รู้ไงว่ามันจะมี
เราไป test ดูดิแล้วมัน
แล้วทำไมมันเลี้ยทำไมพวงมาลัยมันเลี้ย โคตรเท่เลยพวงมาลัย
มันลื่นมันลื่น
มึงว่ามินิกับตัวนี้แหละเป็นตัวสมควรเป็นตัวหลุดกว่านะมินิกูอ่ะ
คันนี้จะเทพนะคันนี้โอ้โห
อันนี้ยิงยางไม่แตกนะ
แตกค่ะคุณลุง
แตกกว่าพี่เรา
แตกดิรออะไรอ่ะ นั่งได้คนเดียวด้วย
ผมจะซื้อรถแบบนี้แหละให้คนในแก๊งใช้พี่รถนั่งคนเดียว
ถ้ามีมาเพิ่มเดี๋ยวผมมาใหม่
ได้ค่ะ
เว้ยวันนี้ขาดใครไทย
ครับลุงเดี๋ยวไอ้ม่วงลาครับมโหมาดึก
ไอ้เคียม่วงลาบ่อยจัดเลยสัตว์
ทำไมอ่ะ หน้าหลัง
สองคันนะส่งสองคันเออสองคันชัวร์สองคันชัวร์
ระวังหลังรถนะครับ
เอา400 โลเดมอนดิเดมอนมี400 โลมันเร็วกว่า
เดไปเบิกมา สองละเล่นสองชั้นไปเลย
พี่ไทยครับพี่
มันยังไม่โจรเลยพี่เอาไปโจรอาจจะแรงนะพี่ปา
ยังไม่โจรยังไม่โจร
แต่ยังไม่โจรนะเนี่ยถ้าโจรอาจจะแรงนะเนี่ย
365ครับ
โคตรเท่
ขอบคุณครับ
มัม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 นะ
ลุง
400 โลสองชั้น
ครับลุง
เจ๊
ทำธุระ
411
โอ้โหเฮีย
ซีวิกมันอ่ะ
แต่บ้านเรายิ่งเล็กๆอยู่
ไอ้เจสขึ้นยังอ่ะเจสตอนนี้
บ้านเราคนนักฟาร์ม
เจส
ช่วงกำลังคันครับลุง ช่วงกำลังคัน
เพิ่งขึ้นโคนอ่ะ
เป็นตอพี่ใช่พี่เราเป็นตอพี่
ขึ้นโคนแล้วเพิ่งขึ้นโคน
แข็งหน่อยเจ็ดแต่ต้องทน
ไอ้เหี้ย
มันทิ่มป่ะพี่มันทิ่มมือป่ะพี่ไทยพี่ แหลมมาทิ่มมือป่ะ
เวลาเกามันดังกัก
คิดว่าใบมีโคน
อ้าว
เจ๊จ่ายจังไรเหอะเจ๊ตัวจังไรเลยเฮียไอ้เจ๊อะ
มันว่าอะไรนะมันว่าอะไรนะ
บอกว่า
เก่าแล้วดังกลืดกลืดกัดกาด
ไม่ก็เวลาคันไง ไม่คันเหรอ
แต่ก็ต้องทนอ่ะทำไงได้ ลองไปแล้วอ่ะ
แต่ป้าเป็นไงบ้างครับสบายไหมครับที่ไปโกนมา
โอ้ยกว่า
สบาย
ลมผ่านทะลุยันหน้า
เล่นมึงยับเลยอ่ะไอ้เจสไอ้เหี้ยมันเล่นมึงยับเลย
เพื่อนน้ำปลาใน
ใช่ครับลุง
มันเล่นมึงยับเลย
ว่าลมผ่านทะลุยันหน้าไม่มีอะไรปะทะ เปิดพัดลมไม่ได้เข้าคอมมา
ระบบแอโรไดนามิกอะพี่แอโรไดนามิกอะ ลมลู่เลย
ลมโคตรโบอ่ะ
ไอ้เจ๊กูหมดคำจะพูด
หมดคำซิเว้าเลยว่ะ
มันเล่นมึงยับ
ไม่มีใครจะถือลิมูซีนป่ะ
ใช่ครับพี่ กลัวได้
ป้าหนูก็อยากเล่น
ครับ
พี่ได้แต่หนูอยากรู้ไงว่าเวลาป้านอนแล้วเปิดพัดลมไว้ตรงที่เท้าอ่ะแล้วมัน
ใช่เทของหน่อยพี่เทของหน่อย
มึงก็ลองดิเฮียจะถามทำไมล่ะ
เอาป้าไปโกนมา
ก็ลองดูสิ ชอบคนละ feel ไง มาละไอ้เฮียนี่มาละไอ้เฮียจีอ่ะ มาแล้วมันมาละไอ้เฮีย
ถ้าพรุ่งนี้มี
ลิมูซีนไหมอ่ะ
เอาทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวซีน
365ครับ
365ใช่ปะ
ถูก
ถ้ากำจะเอาไปขายไปเนี่ย
เนี่ยเอาไปขายแล้ว
แล้วครอบครัวแล้วครอบครัวแล้วครอบครัว เฮียแล้วครอบครัว
ไอ้ตี
ไอ้โจโจลิมูซีนเพื่อน
เอากล่องซ่อมพี่
เนี่ยเวลาตีไม้ครับเนี่ยถ้าตีมุมเนี้ยตาย100%เดี๋ยวดู อ้าวไม่ตาย ต้องตีมุมนี้มุมนี้มุมนี้100%นี่ขี่ร้อย ไม่ตาย ไปออกไปล่าพวกมันกันไปดูดิพวกมันน่าจะเข้ามาเพิ่งเข้ามาไป
เราเทคสองค่ะคุณลุง
เหรอ
อย่าไป
เรามีเทคสองกันเป็น10เลยค่ะตอนนี้
อ้าว ให้ตีเป็นอะไรตายอ่ะ
4 เดือนแล้วค่ะบอบอบอ
โอเคพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้กลัวเวลามันชุบแล้วมันต่อยยังไงวะไอ้เหี้ย
อ้าว
ชุบแล้วต่อยนะครับ
บอกได้ไหมอ่ะ
ใช่
ต้องปิดปะ
ทำไงอ่ะ
อันนี้บอกได้เหรอครับ
ไม่ต้องบอกละ
เรียกหมอยัง เรียกหมอยัง
สู้ไปเทคสองเริ่มเทคสองเริ่ม
อ้าวถามที่อยู่ไหนอ่ะ
นี่มีเคสของเจปะ
อ๋อ
ตายจน
เปิดไว้เลย
ดีครับพี่เอสสุดหล่อและก็พี่ดาบที่น่ารักทุกคนครับ12 เดือนแล้ว
สวัสดีครับ เอาตังค์ไม่มี
จุก45 นาทีเต็มนะมึง
ทำให้หน่อยดิ
450 30 นาทีใช่ปะ
30 วิใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มีอันไหนเหลือนาที2นาทีไหมครับเหลือนาที2นาที
เจ๊อันนี้ของกูเจ๊ของกูเจ๊ของกู
อุ้มอยู่กูเป็นคนอุ้มมา
อะไรพี่
เหลือ2นาทีวะเหลือ2นาทีวะ
ขอได้ป่ะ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 
ได้ปะล่ะแจ็คกูขอมึงเหอะ
เอามาเลยเอามาเลยแป๊บเอามาเลยแป๊บ
ต้องวุ่นวาย 90% นะจ๊ะ
วุ่นวายเกิน
วุ่นวาย 90% กูประเมินแล้ว
เป็นไรมันดักอุ้มมากนั่นไงเอาไปป่ะ
ก่อนหน้านั้นไม่มีใครเสนอ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
อาจารย์เด้อไหน
กระเป๋าอะไรนะ
ทำไงอ่ะ
เฮียเฮียจุ่งนี่เอา30วิ
ขโมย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 เอาเฮียใครหาหลอกวะ
ไปน้องกูไปดิหลบดิเฮียจะไปน้องกู
มานี่ ผู้หญิงผู้ชาย ID 24 ID 24
ดี508ค่ะ
508 25ถ้าบ้านเหลือ23
ลุงอุ้มโดนผม
ยขอโอ้ยรถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ได้เฉียบยิงยางยากจัง
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินได้เชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่